ไอ้โง่ไม่เห็นหรือไง ว่ามันไม่ยอมโจมตีแกเลยมันคิดจะถ่วงเวลา จนได้สินะ ถ่วงเวลาได้นิดเดียวเอง ดาบยักษ์แย่แห่งขุนเขาเขียว ไม่คิดเลยว่ามันจะรู้ตัวไวขนาดนี้ เอาไงดี ถ้าเราบอกมันว่าเราเป็นใคร ถึงจะเป็นมัน ก็คงไม่กล้าแตะตัวลูกสาวของมารสวรรค์ผาจันทราแน่ แต่ตำแหน่งรองเจ้าสำนักนั้นถูกคัดเลือกอย่างเข้มงวดและตัดสินกันตามความสามารถ ไม่ถ้าเราอยากเป็นที่ยอมรับ เราจะใช้อำนาจของท่านพ่อมาอ้างไม่ได้ เราต้องหาทางออกด้วยตัวเอง ข้ารู้นะว่าหล่อนกำลังหาทางเอาตัวรอดอยู่นะ เหมือนมือใกล้จะแตกเป็นเสียงๆเลย ถ้าเราเรียนส่วนกลางของวิชามารสวรรค์มาจนหมดแล้วล่ะก็ฝีมือไม่เลวทีเดียว สำหรับอายุเพียงเท่านี้ นี่ไม่ใช่เวลามามัวห่วงร่างกายแล้ว จบเพียงเท่านี้แหละ ถึงแม้ว่าจะต้องเสี่ยงบาดเจ็บภายในเพราะปราณในร่างกายไม่เพียงพอ เราก็ต้องใช้วิชาบุปผาทมิฬวิญญาณโลหิต ไม่งั้นได้ตายแน่นกหรอไม่ใช่ คน เชอะอะไรกัน เจ้าคือดาบยักษ์ย้ายแห่งขุนเขาเขียวสินะ หัวเต่า ดาบหัวเต่าเก้าแหวนเหรอ เป็นดาบแหวนที่พิลึกซะจริง เจ้าเป็นใคร หน่วยมารซ่อนเร้นที่หนึ่ง ทุกคนลงมา แล้วปกป้องหน่วยมารซ่อนเร้นที่สอง ครับค่ะ หมายเลข900ถอยไป ข้ามาช่วย พูดบ้าอะไรของเจ้าน่ะ มันเป็นจอมยุทธชั้นเดียวกับมารระดับสูงเลยนะ เจ้าคนเดียวไม่ไหวหรอก อย่าต้องให้ข้าพูดซ้ำ ถอยไป สู้กับคนเจ็บมีแต่จะเกะกะเปล่าๆมองตามหอกไม่ทันเลย การเคลื่อนไหวของหมายเลข900ไวขนาดนี้เลยเหรอ หมอนั่น ดีนะที่ถอดปลอกแขนออกก่อนแล้ว ดาบยักษ์แย่แห่งขุนเขาเขียวไม่ใช่คู่ต่อสู้หมูหมูเลย ส่วนปลอกขาก็ใส่ไว้แบบนี้แหละ ถ้าจำเป็นจริงๆค่อยถอด แกเองก็เป็นสุนัขของสำนักเหรอ เรียกข้าว่าสุนัขของสำนัก เดี๋ยวก็เข้าตัวเองเอาหรอก ฮะ ถ้าข้าเป็นสุนัขของสำนัก แล้วจะให้ข้าเรียกคนที่แพ้ให้กับสุนัขว่ายังไงดีล่ะ แกจะบอกว่าแกจะต่ำกว่าสุนัขอีกงั้นเหรอ แปลก มันใส่ชุดนั้นอยู่ก่อนแล้วหรือ อะไรกัน รู้สึกเหมือนโดนตัดคอเลย เฮ้ย ได้ผล วิธีใช้ปราณคุกคามมาจากตอนที่สู้กับจอนโฉดดำ กักปราณคุกคามไว้ในรูปแบบของผ้าบางๆ แทนที่จะปล่อยแผ่ออกไป ชุดคุกคาม มองไปที่ไหนของแก รุนแรงมาก น่าตกใจจริงๆที่ป้องกันได้พอมีฝีมือเหมือนกันนี่หว่า ไม่ได้ยินหรือไง แต่ก็นะเจ้าเล่นอาสาเป็นคนที่ต่ำกว่าสุนัขเอง แสดงว่าคงไม่ค่อยฉลาดนัก ไอเด็กเวร การโจมตีเมื่อกี้บอกอะไรเรามาหลายอย่าง อย่างแรกคือปราณของมันไม่บริสุทธิ์ ถึงมันได้ใช้ดาบหัวเต่าเก้าแหวน อย่างที่สอง วรยุทธ์ของมันแกร่งกล้ากว่าจอมโฉดดำ แต่เราเป็นต่อในด้านระเบิดพลังทำลายในระยะเวลาอันสั้น อย่างสุดท้าย ถึงมันจะมีข้อด้อยอยู่2จุด แต่มันก็ยังแข็งแกร่งมาก กระแสปราณดาบนั้น ปราณหอกทั่วไปทำอะไรมันไม่ได้แน่ กระแสปราณหอก ปราณของมันเหนือกว่าเรา ไอเด็กเวรอายุเท่านี้ถือว่ามีฝีมือไม่เลวเลยนี่หว่า แต่ถ้าจะโทษก็โทษปากของตัวเองก็ซะเถอะที่อวดดีซะเหลือเกิน